สวัสดีค่ะ LadyDriveThailand ค่ะ วันนี้ค่ะรักจะพาผู้ชมนะคะ มาทำความรู้จักกับค่ายรถยนต์สัญชาติเยอรมันค่ะ ถ้าจะบอกว่าเป็นสัญลักษณ์สี่ห่วงนะคะ คงจะทายกันออกใช่ไหมคะว่าเป็นค่ายอะไร แน่นอนค่ะ นั่นก็คือ Audi นั่นเองค่ะ และที่นี่ค่ะรักก็อยู่กันที่โชว์รูมและศูนย์บริการแบบครบวงจรที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่นี่คือ Audi Centre Thailand ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตามมาชมกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเดินผ่านจุดแสดงรถตรงนี้นะคะ เราก็เข้ามาสู่ด้านในของบริเวณชั้นหนึ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็น Coffee Bar นะคะ คอยบริการ สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ให้บริการนะคะ เครื่องดื่มต่างๆนะคะสำหรับลูกค้าที่มาเยี่ยมชมที่นี่นะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มที่หลากหลายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็นี่เลยค่ะ ให้กดเองนะคะ เลือกสามารถสามารถเลือกรสชาติกาแฟได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดน้ำดื่มเอาตรงนี้ อันนี้เป็นตู้อะไรเอ่ย อืมอ๋อ แล้วเราก็เลือกกดได้เลย อ๋อ อ๋อ โอเค ค่ะ นอกจากตรงนี้นะคะ เป็น Coffee Bar แล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Accessory นะคะ ก็จะเป็นของสะสมต่างๆของ Audi เขานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของหรือยังไม่เป็นเจ้าของก็สามารถมาซื้อสินค้าที่นี่ได้นะคะ รวมถึงถ้าเราเป็นเจ้าของรถแล้วเนี่ย เราก็มาสามารถเลือกดูของแต่งต่างๆได้นะคะ ทั้งล้อแม็ก หรือแม้กระทั่งชุดกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้า อันนี้เรียกว่ามีครบครันเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็น section ต่างๆของเขา อันนี้เป็นพวกหมวก พวก accessory ต่างๆนะคะ ค่ะแน่นอนค่ะว่าจากตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ของ accessory แล้วก็จะมีที่นั่งรองรับลูกค้านะคะ และเมื่อเราเป็นเจ้าของแล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ส่งมอบรถนะคะ ก็จะมี รองรับถึงสองช่องจอดนะคะแล้วก็ ส่งมอบเสร็จแล้วก็ เปิดประตูขับกลับบ้านได้อย่างมีความสุขเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ออกแบบดีไซน์ได้อย่างทันสมัย นะคะ ฉีกกฎเกณฑ์แบบ โชว์รูมแบบเดิมๆ นะคะที่นี่เนี่ยดูเรียบโก้แต่หรู นะคะโอเค ที่นี่ชั้นสองค่ะก็จัดแสดงรถได้ประมาณหกคันนะคะแหมก็จะมี Audi เอ ห้า Sportback เอส ยู วี รุ่นใหญ่อย่าง คิว เจ็ด อย่างนี้นะคะหรือแม้จะเป็นรถ sport car อย่าง ที ที นะคะที่ขับใช้งานได้อย่างทุกวัน นะคะถ้าเราเนี่ยสนใจรถคันไหนนะคะเขาก็จะมี ที่ปรึกษาทางการขายนะคะก็มาช่วยให้คำแนะนำเรานะคะอยู่ตลอดเลยไม่ต้องห่วงค่ะว่าคุณจะเดินอย่างเดียวดาย เดี๋ยวเรา up to ไปดูชั้นสามกันดีกว่าค่ะว่า มีรถอะไรให้ดูกันอีก อ่าตรงนี้นะคะเป็นส่วนของชั้นสามนะคะแน่นอนค่ะก็ มีจัดแสดงรถยนต์เหมือนกันนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นรถยนต์ หลากหลาย segment เลยค่ะอันนี้นี่ก็เป็น แบบว่ารถยนต์ที่ใช้งานแล้วนะคะเรียกว่า Audi Approved Plus นะคะที่ มีการใช้อ่าเป็นรถมือสองว่างั้นเถอะใช่สำหรับลูกค้าที่ยังไม่อยากจะออกรถป้ายแดงนะคะก็ที่นี่ก็ยังมี ให้ดูด้วยนะคะหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวแล้วก็ยังดูใหม่ดูเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีการเช็ค ในหลายๆจุดสำคัญนะคะจึงมั่นใจได้ว่าจะเป็นรถยนต์มือสองเนี่ยแต่ Audi Approved Plus เนี่ยเขาก็ให้การรับประกันนะคะเรื่องของรถยนต์ที่ออกจากโชว์รูม Audi ที่นี่นะคะ โดยด้านนอกนะคะจะออกแบบเป็นกระจกสามารถมองเข้ามาข้างในได้นะคะเวลาใครติดทางด่วนนานๆเนี่ย ก็จะมองเข้ามาเห็นโชว์รูมที่นี่ได้นะคะ ก็ดูสวยไปอีกแบบนะคะสำหรับการดีไซน์ที่นี่ นี่ก็เป็นส่วนต่างๆทั้งสามชั้นนะคะของโชว์รูม Audi แห่งนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ Audi ได้เปิดตัวธุรกิจอีกหนึ่งตัวนะในแบรนด์ของมอเตอร์ไซค์ค่ะ และนั่นก็คือค่ะแบรนด์ Ducati นะคะ แล้วก็ Scrambler มีอยู่ที่ชั้นสี่ เดี๋ยวเราเดินแวะไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีรถอะไรมาที่น่าสนใจสำหรับชาวบิ๊กไบค์กันบ้างค่ะ ว้าว ที่นี่ค่ะชั้นสี่นะคะ เป็นส่วนของพื้นที่จัดแสดงนะคะ Ducati แล้วก็ Scrambler นะคะ เรียกได้ว่าครบครันค่ะ ในส่วนของ มอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ในรุ่นต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเหมือน sporty car แล้วก็เป็นของพวก Enduro ลุยๆ อย่างนี้นะคะ นี่ Monster อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ accessory ต่างๆนะคะ นอกจากคุณมีมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย ก็ยังมาหาซื้อชุดอุปกรณ์ขับขี่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อยืด ถุงมือ กระเป๋า มีแม้กระทั่งชุดแข่งเลยเนี่ยค่ะ รองเท้าก็เรียกว่าครบครันเลยนะคะ ไม่ต้องไปที่อื่นแล้ว นะคะ อีกฟากหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Scrambler นะคะ ที่อยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ ของ Ducati แต่ก็จะเป็นแยก segment ออกมา ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สี่ ชั้นที่ลักพาไปชมเมื่อกี้ค่ะเรียกได้ว่ามีการออกแบบดีไซน์ที่นี่เรียกว่าเรียบหรูแต่ดูดีค่ะแล้วก็มีรถครบทุกฟังก์ชันค่ะทั้ง เอส ยู วี รถ sport car หรือแม้กระทั่งซีดานเนี่ยเรียกว่าใครที่ได้เข้ามาเนี่ยรับรองค่ะต้องโดนกลับบ้านสักคันอย่างแน่นอน ยังไงแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากทราบเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวนะคะก็ไปอัปเดตข่าวสารกันได้นะคะที่ Facebook ค่ะ Audi Thailand ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ LadyDriveThailand นะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนส่วนคลิปหน้าเราจะไปไหนไว้ติดตามกันนะคะที่ช่อง LadyDriveThailand ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ